สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง longdoo ของเราก็ มารีวิวหม้อหุงข้าวไฟฟ้าชาร์ป แบบคอมพิวเตอร์นะครับรุ่น KS-COM สิบ นะครับ ซึ่งเป็นขนาดความจุ หนึ่ง ลิตรนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาจากทางห้างบิ๊กซีใกล้ๆบ้านนะครับ ในราคา สองพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ รุ่นนี้ยังจะน่าใช้อยู่ไหมนะครับ ซึ่งตามปกติรุ่นนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ที่คลาสสิกนะครับ แล้วก็ยอดนิยมนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาเป็นตัวเครื่องสีเทานะครับ ก็จะมาลองแกะกล่องดูกันคร่าวๆนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็เป็นความจุ หนึ่ง ลิตรนะครับกำลังไฟฟ้า หกร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ รับประกัน สาม ปีจากผู้ผลิตนะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับ คู่มือนะครับ การทำอาหารทั้งคาวทั้งหวานนะครับ ประมาณ สิบ กว่าชนิดนะครับ เท่าที่ผมได้เปิดดูคร่าวๆนะครับ ก็เป็นเมนูที่ ทำได้ด้วยหม้อหุงข้าวนี้ครับทำแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ มีการแนะนำอย่างละเอียดนะครับ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเปิดกล่องนะครับ ในตัวกล่องก็จะมีโฟมนะครับรองทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพื่อกันกระแทกอย่างดีนะครับ ก็เห็นตัวหม้อนะครับ มีโลโก้เด่นชัดเลยนะครับ ชาร์ปรับประกัน สาม ปีนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายมอกที่ถูกต้องนะครับ ยกออกมาก็เป็นน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะครับ ก็น้ำหนักยังเบาอยู่นะครับ เป็นตัวสีเทานะครับ ขนาดความจุ หนึ่ง ลิตรนะครับ ก็ดูสภาพก็เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟแบบยืดติดกับตัวนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เก่าที่ผมเคยใช้ก็เป็นปลั๊กไฟแบบถอดนะครับ บางทีก็มีหลวม มีไม่กระชับก็มีนะครับ เมื่อเปิดดูในหม้อนะครับ ก็จะมีถ้วยตวง ข้าวสารนะครับ ขนาดเล็กนะครับ น่าจะเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็ทัพพีนะครับ ไว้ตักข้าวนะครับ ตรงบริเวณด้ามทัพพีก็จะมีที่นะครับ ไว้เสียบ เวลาใช้ที่นึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นที่นึ่งพลาสติกนะครับ แถมมาให้ด้วยหนึ่งอันนะครับ ไว้สำหรับนึ่ง อาหารต่างๆนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ นี่นะครับที่แปลกกว่าชาวบ้านก็คือตัวหม้อนะครับ ของชาร์ปนั้นจะมีที่จับมาให้พร้อมนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นไม่มีนะครับเวลายกร้อนๆนี่ต้องหาที่จับนะครับหาที่รองนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้านะครับ หม้อก็เป็น เป็นแบบชิ้นเดียวนะครับขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ น่าจะดูเป็นอลูมิเนียม ชนิดแข็งนะครับเมื่อเคาะดูก็มีเสียง กังวานนะครับ ข้างในก็ เคลือบสารนะครับแล้วก็มีที่วัดระดับ การหุงการตุ๋นต่างๆนะครับให้ดูอย่างชัดเจนนะครับ ที่หูจับก็จะมีเป็นน็อตสองตัวนะครับ เป็นตัวล็อกหูจับกับตัวหม้อนะครับ ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ สิ่งที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับของยี่ห้อชาร์ปก็ตรงนี้แหละครับหูจับ แล้วก็มาดูข้างในนะครับก้นหม้อนะครับ ก็จะมีกระดาษ กันไว้อยู่นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับข้อควรระวัง โปรดดึงกระดาษออกก่อนใช้งานนะครับ เมื่อดูที่ ก้นหม้อนะครับก็จะเป็น เหล็กนะครับเหล็กหรืออลูมิเนียมไม่แน่ใจนะครับเป็นเคลือบมาอย่างดีนะครับ ก็น่าจะกันสนิมได้ดีนะครับบางแบรนด์ก็อาจจะไม่ได้เคลือบนะครับเป็นสนิมได้ในอนาคตนะครับ นี่คือฝานะครับฝา ชั้นในนะครับที่ ล็อกความชื้นนะครับแกะมาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ ก็ต่อไปก็ จะเป็นการ ทดลองหุงข้าวนะครับ การหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวแบบคอมพิวเตอร์นี้นะครับก็แนะนำให้ ตวงข้าวใส่ภาชนะอย่างอื่นก่อนนะครับแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะครับ วันนี้ผมก็จะ ลองหุงประมาณสี่ถ้วยตวงนะครับที่เป็นถ้วยแถมมากับเครื่องนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้หม้อในการล้างข้าวสารเลยนะครับเพราะว่า ข้าวสารแข็งจะทำลายเคลือบ หม้อได้นะครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับแล้วก็นำข้าวนะครับมา เทลงในหม้อ ชาร์ปของเรานะครับ ก็ใส่น้ำนะครับให้อยู่ที่ระดับเลขสี่นะครับ เพราะว่า ผมตวงไปสี่ถ้วยนะครับหุงเยอะทีเดียวนะครับ ซึ่งความจุหม้อนี้ก็ประมาณห้าถ้วยครึ่งนะครับเท่าที่ผมอ่านในคู่มือมานะครับ ตอนนี้ผมก็หุงประมาณสี่ถ้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ จะลองหุงดูนะครับ ก็อย่าลืมเช็ดก้นหม้อให้สะอาดด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีคราบน้ำอยู่นะครับ วิธีหุงก็ให้นำหม้อลงในเครื่องนะครับ แล้วก็พยายามดูตรงหูจับนะครับ ให้เข้าล็อกพอดีนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ กดสวิตช์นะครับ แล้วกดที่ปุ่มหุงข้าวนะครับ ปุ่มแรกเลยนะครับ แล้วก็บนหน้าจอนะครับ ก็จะมีรูป ประมาณรูปจานข้าวนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ ก็ถือว่าเครื่องทำงานแล้วนะครับ ไม่มีแสงไฟอะไร บอกสถานะเลยนะครับ ว่าทำงาน ขอให้ดูแค่รูปถ้วยบนจอก็พอนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าทำงานแล้วนะครับ แล้วก็เวลาข้าวสุกนะครับ ก็รอจน มีเสียงเตือนนะครับ ประมาณสี่ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี ไฟขึ้น ตรงปุ่มข้างบนขวามือนะครับ ปุ่มอุ่นอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ ปุ่มนี้นะครับ ซึ่งระยะเวลาการหุงข้าวนะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณนะครับ เท่าที่ผมอ่านในคู่มือนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นาทีจนถึงเต็มที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าข้าวน้อยก็ ระยะเวลาอาจจะสั้นลงนะครับ แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ก็มาเปิดดูนะครับ นี่นะครับ ข้าวหุงขึ้นหม้อสวยงามนะครับ ข้าวที่ผมได้ทดลองหุงนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิบ้านๆนะครับ ได้มาจากบ้านนอกของเรานะครับ เป็นข้าวที่ ไม่ได้แต่งเติมเสริมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ดูสภาพแล้วก็เม็ดสวยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็ ไม่มีน้ำแฉะนะครับ บริเวณรอบๆหม้อนะครับ เป็นแค่เป็นคราบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บริเวณฝาหม้อก็สะอาดนะครับ ไม่มีน้ำขังนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับ น้ำก็คงจะเต็มอยู่บริเวณนี้นะครับ ต้องใช้ผ้าเช็ดนะครับ สำหรับชาร์ปแล้วก็ปล่อยไว้ได้เลยนะครับ บริเวณฝาหม้อก็เช่นกันนะครับ มีแค่ไอน้ำเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระบบ ระบายเขาทำได้ดีกว่าแบรนด์อื่นนะครับ ผมก็ได้ใช้แบรนด์อื่นมาแล้วนะครับ ก็จึงมีข้อเปรียบเทียบนะครับ สำหรับ ชาร์ปหม้อหุงข้าวรุ่น คอมสิบนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ยังน่าซื้ออยู่นะครับ ก็หา มาซื้อใช้กันนะครับ ในราคาที่ตอนนี้ก็มีช่องทางออนไลน์ก็มีนะครับ ราคาก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเองนะครับ ที่แนะนำในวันนี้ก็ได้มาจาก Big C นะครับ สองพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ลองแวะไปดูนะครับ ถ้าใครอยากจะหาหม้อหุงข้าว แบบนี้สักเครื่องหนึ่งนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ Sharp รุ่น KS-COM สิบ นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม